สวัสดีครับ Tamoo พาชมรถสวยๆเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันครับ กับ Honda civic fd หนึ่งจุดแปด อี ครับ รถคันนี้เป็นปี สองพันเก้าจดสองพันสิบ นะครับ ขวัญใจวัยรุ่นหลายๆคนเลยครับคันนี้ รถสวยๆครับ ภายนอกสีขาวครับ ไฟหน้าเป็นแบบฮาโลเจนครับ ไฟตัดหมอกคู่หน้าครับ รถสวยมากครับคันนี้ ใครที่กำลังตามหาติดต่อมาเลยนะครับ มากับล้อเดิมนะครับคันนี้ ล้อเดิมๆครับ สวยๆเลยครับคันนี้ ขอบสิบห้าครับ นะครับ สวยๆครับ คันนี้กระจกมีไฟเลี้ยวในตัวนะครับ รถสวยมากครับคันนี้นางฟ้าครับ นี่ครับขวัญใจเลยครับ ไฟแปดเหลี่ยมครับ Civic มีเซ็นเซอร์หลังสองจุดนะครับคันนี้ สวยมากครับ แค่เอาไปจัดทรงลงล้อนี่งามๆเลยครับคันนี้ ใครที่กำลังตามหาอยู่คันนี้ค่าตัวอยู่ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน นะครับ รถสวยๆครับ พามาชมด้านในครับ นี่ครับคันนี้ได้เป็นพวงมาลัยสามก้านนะครับ มันติดฟังก์ชันด้วยนะครับ เครื่องเสียงเดิมติดรถครับ คันนี้ระบบแอร์ครับเป็นแอร์ออโต้ เกียร์ออโต้ครับ ภายในสีเบจครับ คอนโซลดำครับ สวยมากครับ รถสวยๆเลยครับคันนี้ นะครับคันนี้ไมล์อยู่ที่ สองแสนโลนะครับ สองแสนกับอีกสองพัน ใครที่กำลังตามหาครับ แอร์เย็นเพียงพอครับ ขวัญใจวัยรุ่นเลยครับ ขับหล่อๆครับคันนี้ สวยมาก เครื่องยังนิ่งๆอยู่เลยนะครับ พามาชมครับ คันนี้ได้เป็นกระจกปรับไฟฟ้าด้วยนะครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้าด้วย มีระบบเซ็นทรัลล็อกครับ ฝั่งคนขับเป็นกระจกออโต้นะครับ นะครับ เครื่องเดินยังเงียบอยู่เลยนะครับคันนี้รถสองแสนโล นะครับ เว้นอาร์คเดิมรอยพับเดิมครับตะเข็บเดิมครับ สวยๆครับ เครื่องยังไม่สั่นเลยครับคันนี้ นี่สตาร์ททิ้งไว้นะครับ สวยมากครับ ไม่ฉ่ำไม่เยิ้มครับ ใครที่กำลังตามหาจะซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์ก็ได้นะครับ ติดต่อสอบถามเข้ามาเลยครับ กับ Civic เอฟ ดี หนึ่งจุดแปด อี ปี สองพันเก้า ครับ จด สองพันสิบ ครับ รถสวยๆ สภาพนางฟ้าครับ ขวัญใจวัยรุ่นครับ